ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มล้างผักกันก่อนเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะเอาเนื้อปลาที่เราแกะไว้แล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป เพื่อที่จะเอามาโขลกให้เข้ากัน เมื่อเราโขลกได้ที่เรียบร้อยแล้ว เนื้อปลาก็จะฟูขึ้นนะคะ ส่วนใครชอบปลาอะไรก็เอาตัวนั้นนะคะ อย่างเช่นชอบปลาทะเลก็เอาปลาทะเล ชอบปลาน้ำจืดก็เอาน้ำจืดได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ขั้นตอนนี้เรามายำหัวไชโป๊หวานกันนะคะ มีหัวไชโป๊แตงกวาแล้วก็หอมแดง ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ ปรุงรสน้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำส้มนี้เราใช้น้ำส้มสายชูแท้นะคะ ที่จะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ซึ่งคนที่ทานขนมจีนทางภาคใต้เป็นที่นิยมทานกันนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ อ้าว เรามาเริ่มทำน้ำยากะทิกันนะคะ เริ่มด้วยหางกะทิค่ะ เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงตัวนี้เราทำให้ดูในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ตามไปดูได้นะคะ น้ำกะทิของเรานี่เป็นน้ำกะทิสดนะคะ ซึ่งจะมีความหอมหวานมากกว่ากะทิกล่องนะคะ ละลายหางกะทิกับพริกแกงให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมน้ำสต๊อกที่ต้มมาจากปลานะคะ เพื่อเพิ่มความหวานของน้ำยานะคะ น้ำเริ่มเดือดเราก็เริ่มใส่ปลาที่เราตำไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนกว่ากะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็ตามด้วยหัวกะทิค่ะเมื่อเดือดได้ที่แล้วเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดหั่นซอยนะคะเรามาชิมรสชาติกันค่ะ อืม อร่อยได้ที่แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ